Welcome BACK to the channel 2026 Honda Control V ใหม่ ได้เปิดตัวในประเทศไทย อย่างเป็นทางการมาพร้อมดีไซน์ที่ดูทันสมัย และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนยุคใหม่ ตั้งแต่เส้นสายภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยว จนถึงภายในห้องโดยสารที่หรูหรา และสะดวกสบายทำให้ Control V รุ่นนี้ยังคงครองใจผู้รัก SUV ครอบครัวได้อย่างต่อเนื่อง ภายนอกของ Honda Control V 2026 ถูกออกแบบใหม่ ให้มีความแข็งแกร่ง และทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ทรงหกเหลี่ยมพร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่บางเฉียบ และสว่างชัดเจนไฟ Daytime Running Light ถูกออกแบบเป็นลวดลายเฉพาะตัวเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถเมื่อขับในช่วงกลางวันกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ มีความโฉบเฉี่ยว และช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์เส้นสายด้านข้างถูกปรับให้ดูสปอร์ตมากขึ้น พร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด 18 ถึง 19 นิ้ว เพิ่มความมั่นคง และสวยงามส่วนด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดรูปทรงใหม่และสปอยเลอร์หลังที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต เข้ามาภายในห้องโดยสาร Honda Control V 2026 ให้ความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ครบครันเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงรองรับสรีระได้อย่างดีมาตรวัดดิจิทัล เต็มรูปแบบพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ 10.2 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงพรีเมียมเพิ่มอรรถรสในการเดินทางให้สมบูรณ์แบบห้องโดยสารกว้างขวางสำหรับครอบครัวมีที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะเพียงพอพนักพิงเบาะหลังสามารถพับแบบ 60 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระส่วนช่องเก็บของและช่องชาร์จ USB-C สำหรับผู้โดยสารตอนหลังจัดมาให้อย่างครบครัน Honda Control V 2026 ใช้ขุมพลังที่มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ และรุ่นไฮบริดที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงม้ารวมสูงสุดกว่า 215 แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ปรับอัตราทดได้อย่างราบรื่นระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบล้อหน้า และ AWD เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลาดชันหรือทางลื่น ในด้านความปลอดภัย Honda จัดเต็ม ด้วย Honda Sensing ระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะที่ครบครันมีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคันแบบ 360 องศาทำให้การขับในเมือง หรือจอดรถแคบๆ เป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสำหรับประเทศไทย Honda Control